สวัสดีค่ะ ทุกคนมาพบกับกวิตาใน Divination with Esha นะคะ วันนี้กวิตาก็จะมาแบบใหม่นะคะ เป็นวิดีโอแบบ fifteen minutes reading นะคะ ก็คือจะเป็นวิดีโอที่ไม่เกิน สิบห้า นาทีนะคะ กรุบกริบน่ารักน่ารักนะคะ ด้วย topic ของวันนี้นะคะ ก็คือคนที่คุณกำลังนึกถึงอยู่ตอนนี้นะคะ เขารู้สึกอย่างไรกับคุณเนาะ จะมีสี่กองให้เลือกเช่นเดิมนะคะ กองแรกจะอยู่ตรงนี้และกองที่สี่จะอยู่ตรงนี้นะคะ สามารถที่จะ pause วิดีโอเพื่อที่จะเลือกได้เลยค่ะ ขออนุญาตไปเริ่มกับคนที่เลือกกองแรกนะคะ สวัสดีค่ะ สำหรับคนที่เลือกกองแรกนะคะ มาดูกันว่าตอนนี้เนาะคนที่คุณกำลังนึกถึงอยู่นะคะ เขารู้สึกอย่างไรกับคุณค่ะ อืม โอเคนะคะ อย่างแรกที่เห็นเลยนะคะ คือเขารู้สึกดีกับคุณนะคะ เขารู้สึกว่าคุณแบบมีเสน่ห์มากๆนะคะ ต่อเขา แล้วก็มีแบบพลังดึงดูดนะคะ เขาชอบคุณมากๆเลยนะคะ เขารักคุณเลยนะคะ สำหรับคนที่เลือกกองนี้เนี่ย คุณกับเขานะคะ อาจจะห่างกันไปนะคะ สักพักหนึ่งเนาะ อาจจะมีการเปลี่ยนแปลงนะคะ ในชีวิตของใครสักคนหนึ่งอาจจะเป็นตัวเขาหรือตัวคุณนะคะ เป็นการเปลี่ยนแปลงที่ค่อนข้างใหญ่มากๆเลยนะคะ ในเรื่องของทัศนคติ ในเรื่องของแบบชีวิตทุกอย่างนะคะ เหมือนการเกิดใหม่อีกครั้งหนึ่งเลยนะคะ เอ่อ สำหรับบางคนเนาะ คนคนนี้ค่ะ เขาอาจจะได้ไปจบความสัมพันธ์ หรือได้ไปจัดการชีวิตของเขาใหม่นะคะ อะไรที่ไม่ดีเนี่ยเขาจะตัดออกไปหมดเลยเนาะ และอะไร อะไรที่ดีๆนะคะ อะไรที่ดีสำหรับเขาเนี่ยเขาจะเก็บไว้ ซึ่งคุณเนี่ยเป็นคนที่แบบน่ารักกับเขาเสมอนะคะ คุณเป็นคนที่ อ่า เขาไว้ใจได้นะคะ คุณเป็นคนที่มีความอ่อนโยนนะคะ แล้วก็มีความแบบ แบบดูแลเอาใจใส่เขามากๆเลยนะคะ ซึ่งเขาก็ได้ไปตระหนักรู้นะคะ ในช่วงเวลาที่เขาได้มีการเปลี่ยนแปลงนะคะ ในช่วงเวลาที่คุณกับเขาอาจจะไม่ได้คุยกันอะไรประมาณนี้ค่ะ ในช่วงเวลาที่มันจบกันไปแล้ว ในระยะเวลาหนึ่งนะคะ ก่อนหน้านี้เนี่ย ซึ่งเขาก็ได้ตระหนักรู้ตรงนี้ แล้วเขาก็รู้สึกว่าคุณเปลี่ยนแปลงตัวเองมากๆนะคะ ตอนนี้คือคุณแบบโฟกัสตัวเอง คุณดูมีความมั่นใจมากๆเลยนะคะ คุณดูแบบไม่ได้มีความแบบ อ่า ก่อนหน้านี้คุณอาจจะมีความ เขาเรียกว่าห่วงใยเขานะคะ มากๆเลย แต่ตอนนี้คุณก็เหมือนแบบ ไม่ได้ห่วงใยเขานะคะ ขนาดนั้นแล้ว แต่ว่าคุณมาโฟกัสที่ตัวเอง คุณมารักตัวเอง คุณมาโฟกัสในเรื่องของการ การงานของคุณเองนะคะ ทำตามแบบความฝันของคุณ ทำตาม passion ของคุณอะไรประมาณนี้ค่ะ ซึ่งเขารู้สึกว่ามันมีเสน่ห์มากๆเลยเนาะ แล้วเขาก็รู้สึกว่าคุณแบบมีความแจ่มใส มีความเบิกบานนะคะ มากขึ้นกว่าเดิมเยอะมากๆเลยนะคะ อ่าแล้วเขาก็รู้สึกว่าคุณแบบ move on จากเขาแล้วหรือเปล่าอะไรประมาณนี้ค่ะ เขารู้สึกว่าคุณมีการเปลี่ยนแปลงนะคะของตัวเองมากๆเลย เขารู้สึกว่าคุณมีความ balance นะคะมากขึ้นเนาะในอนาในในอดีตอะค่ะคุณอาจจะแบบดูแลเขาอย่างเต็มที่นะคะ ให้เวลากับเขามากๆ อาจจะใส่ใจเขานะคะมากๆจนแบบ เหมือนเขาไม่สามารถให้ได้อย่างเงี้ยค่ะ คุณก็เลยโอเค ไม่เป็นไรคุณก็ปล่อยนะคะ ปล่อยตรงนี้ทิ้งไป ปล่อยเขาทิ้งไปสักพักหนึ่งแล้วก็กลับมาด้วยนะคะ คุณคนใหม่ที่สนใจตัวเองรักตัวเองมากขึ้นเนาะอย่างที่โกตาบอกนะคะทำให้เขาแบบรู้สึกแบบดึงดูดคุณมากๆเลยเนาะแล้วเขาก็คือจะกลับมาหาคุณแน่นอนนะคะ คนคนนี้ถ้าเกิดเขาได้ ได้จัดการนะคะเรื่องของชีวิตเขาแล้วเนาะอะไรของเขาที่มันเป็นปัญหาค่ะ คือเขาจะจัดการตรงนั้นไป แล้วเขาจะกลับมาหาคุณนะคะ เขาก็จะมาบอกว่าเออเขารู้สึกดีกับคุณมากขนาดไหนนะคะ บางคนคือเขาจะมาสารภาพรักเลยนะคะ ว่าเขารักคุณมากอะไรประมาณนี้ค่ะ เหมือนเขาได้ไป ตระหนักนะคะ ตระหนักรู้กับตัวเองในช่วงเวลาที่ผ่านมา relationship evolving นะคะ แต่ว่าส่วนใหญ่แล้วคือก็จะเห็นนะคะว่าจะมีการพัฒนาความสัมพันธ์เหมือนเขาอยากจะพัฒนาความสัมพันธ์มากนะคะ ให้ยกระดับแบบไปอีกระดับหนึ่งอะไรประมาณนี้ค่ะ เนาะประมาณนี้เนาะ โอเคค่ะสำหรับคนที่ เลือกกองนี้นะคะ ลัคนาราศีหรือดาวจันทร์ที่เกี่ยวข้องค่ะ ก็จะมีเป็นธาตุดินนะคะ เมษสิงห์ธนู แล้วก็ธาตุน้ำนะคะ มีนกรกฎพิจิกนะคะ ประมาณนี้ ถ้าเกิดชอบวิดีโอนี้สามารถที่จะกดไลค์วิดีโอนะคะ อยากจะเป็นกำลังใจให้กวิตาทำ channel ต่อไปสามารถ subscribe channel ให้กวิตาได้เลยค่ะ แล้วเดี๋ยวเจอกันคลิปต่อไปค่ะ สวัสดีค่ะสำหรับคนที่เลือกกองที่สองนะคะ มาดูกันค่ะว่าตอนนี้คนที่คุณกำลังนึกถึงอยู่นะคะ เขารู้สึกอย่างไรกับคุณค่ะ อืม โอเค คนคนนี้นะคะ เขาอาจจะดูนิ่งๆนะคะ ดูแบบโฟกัสเรื่องตัวเองนะคะ ดูมีความมั่นคงในหน้าที่การงาน แล้วก็ดูเป็นคนที่แบบชอบทำงาน ชอบหาเงินอะไรประมาณนี้ได้เช่นกันนะคะ คุณกับเขานะคะ อาจจะไม่ได้คุยกันในระยะเวลาที่ผ่านมานะคะ หรือว่าได้คุยกันนะคะ แต่ว่ามันครั้งนี้ค่ะ คือเขาอยากจะกลับมานะคะ คุยกับคุณ อ่า โดยเฉพาะในทางออนไลน์เนาะ เขาอยากจะเหมือนแบบพัฒนาความสัมพันธ์กับคุณนะคะ อยากจะ อ่า มาออกเดทกับคุณอะไรประมาณนี้ค่ะ เขามีความรู้สึกว่าคุณดูแบบมีความมั่นใจในตัวเองนะคะ คุณมีความสุขกับชีวิต แล้วคุณก็ใช้ชีวิตแบบดีมากๆเลย ซึ่งมันทำให้แบบน่าดึงดูดสำหรับเขามากๆนะคะ เขารู้สึกว่าคุณแบบดูดีนะคะ สวยหล่อมากๆในสายตาเขาเนาะ คนคนนี้ อ่า คนคนนี้นะคะเขาก็มีความคิดว่าเอ๊ะแบบ ตอนนี้ค่ะคือคุณดูแฮปปี้จังเลยโดยที่คุณไม่มีเขาแล้วอะไรอย่างเงี้ยแล้วเขาก็มีคำถามขึ้นมาว่าคุณมีคนอื่นมีคุยกับคนอื่นบ้างหรือเปล่าอะไรประมาณนี้ค่ะ เพราะว่าเขาอะชอบคุณนะเขาอยากจะพาคุณแบบไปออกเดทไปอะไรอย่างเงี้ยค่ะแต่เขาก็เห็นว่าตอนนี้เหมือนคุณสามารถพึ่งพาตัวเองได้ไม่ต้องมีเขาคุณก็แบบมีความสุขเขาก็ กำลังนะคะกำลังคิดอยู่ว่าโอเคกำลังวางแผนนะคะว่า แบบเขาจะเข้ามาหาคุณดีไหมนะคะเขาอยากจะเข้ามาคุยกับคุณแล้วก็อยากจะแบบ เข้ามาชวนคุณนะคะไปพูดคุยไปเดทอะไรประมาณนี้ค่ะ เนาะคนคนนี้ ประมาณนี้เนาะ <laughs> สำหรับลัคนาราศีหรือดาวจันทร์นะคะที่เกี่ยวข้องก็จะมีเป็น เป็นธาตุดินนะคะแล้วก็ธาตุไฟธาตุดินก็จะเป็น มังกรนะคะพฤษภกันธาตุไฟจะเป็น เมษสิงห์ธนูนะคะ โอเคแล้วเดี๋ยวเจอกันคลิปต่อไปนะคะสำหรับคนที่เลือกกองนี้ถ้าเกิดชอบวิดีโอนี้สามารถที่จะกดไลค์ได้ค่ะหรือว่าอยากจะเป็น กำลังใจให้ Kavita สามารถ subscribe channel ให้ได้นะคะแล้วเดี๋ยวเจอกันคลิปต่อไปค่ะ สวัสดีค่ะสำหรับคนที่เลือกกองที่สามเป็นไพ่ Discovery นะคะตรงนี้มาดูกันค่ะว่าคนที่คุณกำลังนึกถึงอยู่เขารู้สึกอย่างไรกับคุณนะคะ ว้าวโอเคคนคนนี้นะคะเขาอาจจะอยู่ห่างไกลจากคุณนะคะเขาอาจจะเป็นคนที่แบบ ทำงานนะคะเดินทางบ่อยๆในเรื่องของการงานอะไรประมาณนี้แล้วเหมือนแบบไม่ได้อยู่เป็นเป็นแหล่งนะคะ สำหรับบางคนเนาะหรือว่าเขาอาจจะอยู่ไกลออกไปแล้วก็เขายังไม่พร้อมนะคะที่จะ ที่จะแบบลงเอยนะคะแต่งงานหรืออะไรประมาณนี้ค่ะ เหมือนเขากำลังค้นหาตัวเองค้นหา อยู่ในทางเดินที่ว่า กำลัง เกี่ยวกับเรื่องเงินเรื่องงานอย่างเงี้ยค่ะในสิ่งที่เขาโฟกัสเนาะแต่คนคนนี้นะคะเขาจะเข้ามาหาคุณอย่างแน่นอนนะคะในอนาคตเขาจะเข้ามาหาคุณหรือว่าในไม่ช้านี้นะคะสำหรับบางคนเนี่ยเขาจะเข้ามาหาคุณแล้วก็ เขาก็อยากจะบอกคุณนะคะว่าจริงๆแล้วเนี่ยคือคุณทำให้เขารู้สึกดีมากๆเลยเนาะเขารู้สึกเคารพคุณมากๆนะคะแล้วเขาก็รู้สึกว่า เขารู้สึกเคารพคุณแล้วเขาก็รู้สึกว่าคุณแบบมีคุณค่านะคะต่อเขามากๆเลยเขาอยากจะยื่นนะคะ Pentacles ให้ตรงนี้เขาอยากจะยื่นเหรียญนะคะยื่นความจริงใจนะคะยื่นความมั่นคงนะคะให้คุณแล้วก็เขารู้สึกว่าคุณเนี่ยคือบ้านของเขาเลยเนาะ แบบเขาก็อยากจะมาหาคุณนะคะอาจจะได้ไปออกเดทกันนะคะได้พัฒนาความสัมพันธ์ในสิ่งที่เขารู้สึก การกลับมาครั้งนี้ของเขานะคะการที่เขาจะเข้ามาหาคุณในครั้งนี้เนี่ย เขาจะทำให้มันชัดเจนขึ้นนะคะ หลังจากที่เขาได้ค้นหาตัวเอง แล้วก็ได้แบบโฟกัสตัวเองเรียบร้อยแล้วเนาะ เขาอะชอบคุณมากนะคะ แล้วเขาก็อยากจะบอกว่าแบบ ความรู้สึกตรงนี้ค่ะ มันไม่เคยเปลี่ยนแปลงเลยประมาณนี้นะคะ เขารู้สึกว่าเขาอยู่กับคุณแล้วเขามีความสุขนะคะ เขาอยากจะสร้างประสบการณ์แบบความสุขแบบนี้นะคะ ไปกับคุณเรื่อยๆ แล้วเขาก็ respect นะคะ เขาเคารพในการแบบความคิดของคุณในการวิธีการคิดการใช้ชีวิตนะคะของคุณมากๆเลย เขามองคุณค่อนข้างแบบดีมากๆเลยนะคะ มองคุณ สูงมากๆเลยอะไรอย่างเงี้ย เขาอาจจะอายุน้อยกว่าคุณนะคะ แล้วเขาก็รู้สึกว่าคุณเหมือนมีประสบการณ์ชีวิตอะไรเขาเยอะ เอ้ย มีประสบการณ์ชีวิตอะไรแล้วเหมือนสอนเขานะคะ ค่อนข้างเยอะที่ผ่านมาหรือว่าให้คำแนะนำเขาหรืออะไรอย่างเงี้ยค่ะ เอ่อ เนาะ นั่นคือสิ่งที่เขารู้สึกกับคุณนะคะ ประมาณนี้ เขาจะกลับมานะคะ แล้วเขาจะมาทำอะไรให้มันชัดเจนขึ้น สำหรับคนคนนี้เนาะ อ่า สำหรับลัคนาราศีหรือดาวจันทร์นะคะ ที่เกี่ยวข้องก็จะมีเป็นธาตุดินนะคะ แล้วก็ธาตุไฟ ธาตุดินจะเป็น มังกรกันนะคะ แล้วก็พฤษภธาตุไฟนะคะ ก็จะมีเมษสิงห์ธนูนะคะ ประมาณนี้เนาะ สำหรับคนที่เลือกกองนี้ ถ้าเกิดชอบวิดีโอนี้สามารถที่จะกดไลค์ได้นะคะ อยากจะเป็นกำลังใจให้กตาสามารถที่จะ subscribe channel ให้กตาได้เลยนะคะ แล้วเดี๋ยวเจอกันคลิปต่อไปค่ะ สวัสดีค่ะ สำหรับคนที่เลือกกองสุดท้ายนะคะ เป็นไพ่ Quest นะคะ ตรงนี้มาดูกันค่ะว่าตอนนี้คนที่คุณกำลังนึกถึงอยู่นะคะ เขารู้สึกอย่างไรกับคุณค่ะ โอเคนะคะ คนคนนี้เนี่ยเหมือนเขานะคะกำลังโฟกัสในเรื่องของการเงินการงานนะคะ อย่างมากๆเลยเนาะ ตอนนี้เหมือนเขาอาจจะมีปัญหาในเรื่องของความมั่นคงเนาะ หรือว่าเขากำลังสร้างนะคะ อะไรสักอย่างหนึ่งเนาะ ที่เขาแบบว่าได้เพิ่มปุ๋ยนะคะ ได้รดน้ำไปแล้วเขากำลังดูผลผลิตของเขาการงอกงาม การ การงอกนะคะ ของมันอยู่อะไรประมาณนี้ค่ะ ช่วงนี้คุณกับเขาอาจจะไม่ได้คุยกันนะคะ แต่ Hangman ตรงนี้มันมีเป็นไพ่ที่แบบทำอะไรไม่ค่อยได้ ยังโฟกัสในเรื่องของความรักหรือความสัมพันธ์นี้ค่ะ ยังไม่ค่อยได้นะคะ แต่ว่าเขาก็อยากจะบอกนะคะว่า I replay our conversations over and over นะคะ ถึงคุณกับเขาเนี่ยไม่ได้อยู่ด้วยกันนะคะ เขาก็รู้สึกว่า เขารู้สึกชอบคุณนะคะ แล้วเขาก็ดู การแชทนะคะ หรือว่าแบบ นึกถึง คุณกับเขาตอนที่คุยกันนะคะ เขาจำได้ทุกอย่างในสิ่งที่คุยกันนะคะ ในสิ่งที่แชทกันคือเขาก็จะไปดูแชทอะไรประมาณนี้ค่ะ คนคนนี้นะคะคือด้วยไพ่ Nine Nine of Wands เนี่ยคือเขาก็อาจจะผ่านอะไรนะคะที่มันไม่ดีมาเนาะในเรื่องของความรักอย่างเงี้ยค่ะ มันทำให้เขาไม่แน่ใจเนาะทำให้เขาแบบไม่แน่ใจว่าเขาจะไว้ใจความสัมพันธ์ตรงนี้ได้ไหมอะไรประมาณนี้ค่ะ แล้วเขาก็มีเรื่องอื่นอย่างที่โกตาบอกนะเขามีเรื่องอื่นที่เขาจะต้องแบบ prioritize ก่อนที่จะต้องเป็นอันดับหนึ่งก่อนนะคะ ก็คือความมั่นคงแล้วก็การเงินของเขาตรงนี้ ซึ่งเขาโฟกัสมันมากๆเลยนะคะ The Moon ตรงนี้ค่ะ คุณเป็นคนที่ดึงความกลัวออกมาเพราะอะไร เพราะว่าคุณเนี่ยทำ คือเขารู้สึกชอบแล้วก็รักคุณนะคะ เขารู้สึกว่าคุณอ่ะดึงความกลัวของเขาออกมา เพราะเขารู้สึกไม่เป็นตัวเอง เขารู้สึกว่าเขาหลงนะคะ ในในตัวคุณมากๆเลยอ่ะ มันทำให้เขาจะต้องหยุดแป๊บนึงก่อนนะคะ คิดแป๊บนึงก่อน แล้วก็ต้องพยายามที่จะรับมือกับความกลัวตรงนี้ของเขาให้ได้ เพราะปัญหาค่ะมันอยู่ที่เขา มันไม่ได้อยู่ที่คุณนะคะ ก็คืออาจจะด้วยประสบการณ์อะไรของเขาที่ผ่านมาเนี่ยมันทำให้เขากลัวตรงนี้นิดนึง และอีกอย่างหนึ่งคือเขาก็กำลังโฟกัสเรื่องเงินเรื่องงานของเขา เขาก็เลยโอเค ถ้าตอนนี้ฉันขอเวลาแป๊บหนึ่งนะคะ ไปคิดแล้วก็ไปโฟกัสเรื่องเงินเรื่องงานก่อนอะไรอย่างเงี้ยค่ะเนาะ สำหรับคนคนนี้นะคะโกตาก็อยากจะแนะนำให้คุณแบบรอนะคะสักพักแล้วก็ให้คุณไปโฟกัสเรื่องตัวเองก่อนนะคะ ปล่อยให้เขาแบบทำจัดการอารมณ์ตัวเอง จัดการความกลัวของเขานะคะ จัดจัดการแบบเยียวยาตัวเองตรงนี้ก่อนนะคะ แล้วเดี๋ยวในอนาคตเดี๋ยวดูกันใหม่ค่ะว่าเขาจะแบบเป็นยังไงต่อไปเนาะ ประมาณนี้ค่ะเนาะ ลัคนาราศีหรือดาวจันทร์นะคะที่เกี่ยวข้องเนี่ยก็จะมีเป็นมีนนะคะ มีเป็นกรกฎ มีเป็นมีนกรกฎเมษนะคะ แล้วก็มีเป็นกันประมาณนี้ค่ะสำหรับคนที่เลือกกองนี้ ถ้าเกิดชอบวิดีโอนี้สามารถที่จะกดไลค์ได้นะคะ อยากจะเป็นกำลังใจให้โกตาสามารถที่จะ subscribe channel ให้โกตาได้เลยนะคะ แล้วเดี๋ยวเจอกันคลิปต่อไปขอบคุณมากค่ะ